มุมสาสางครับ
มุมสถาน
ใกล้
เน่ามาก
ใกล้ใกล้ เนี่ยการที่เราจะได้ที่ที่มีธรรมชาติในเมือง ก็จำเป็นต้องลงทุนครับ เพื่อที่จะ ให้ได้ซึ่งบรรยากาศของ ความมีสุขภาพที่ดี มีจุดศูนย์กลางที่เราจะพูดคุยกัน เพื่อสร้างความสุขและก็ การสร้างเม็ดเงินแบบมีรอยยิ้ม
อยากร้องไห้แล้ว
นะฮะรอได้
ดูดิเนี่ย ดูดิเนี่ย
ฮะ
ทั้งหมดเลยเนี่ย
ฮะฮะแต่นี่คือ ก่อนที่จะเป็นอะไรที่ใครจะมองไม่เห็น ทีมงานก็เลยอยาก ให้เก็บภาพไว้หน่อย เพื่อเป็น แรงบันดาลใจของหลาย ๆ ท่าน ก่อนที่เราจะเป็นเจ้าของ AI Dashboard ในหมวดของ Copy Trade โดยมีดร.ภานุวัฒน์เป็นที่ปรึกษา มีคุณเขมกรพลโยธาและก็ทีมงานนะครับ ร่วมกันสร้างสรรค์